สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel มะปรางน้อยรีวิวเครื่องเขียนอีกครั้งนะคะ เย้ วันนี้นะคะมะปรางจะมารีวิวตามก็คือเป็นสมุดโน้ตนะคะน่ารักน่ารักนะคะ ทั้งหมด 10 ลายด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวทีละตัวเลยนะคะ มาดูกันเลยเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เป็นแจ็คนะคะจาก The Nightmare Before Christmas นะคะ ซึ่งน่ารักมากๆนะคะ ข้างด้านในก็จะเป็นแจ็คนะคะ แบบนี้แล้วก็เป็นสมุดฉีกได้นะคะ แบบนี้ไม่มีเส้นเป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างด้านหลังเป็นแบบนี้ อันนี้น่าจะมีประมาณสัก 60 แผ่นได้นะคะ ราคา 25 บาท ต่อมาก็เป็นแมวมาลีนะคะ แมวมาลีน่ารัก สีชมพูนะคะ เป็นแบบนี้คือเป็นแบบฉีกได้เลย ลายเดียวกันทั้งหมดนะคะ อันนี้มีทั้งหมด 60 แผ่นนะคะ ราคา 35 บาท อันนี้ก็ 35 บาทเหมือนกัน แต่เป็น Ben10 นี่ Ben10 ก็สวย ใครชอบสาวก Ben10 นะคะ ต้องจัดค่ะ นี่น่ารักมากเลย เป็นกระดาษโน้ต Ben10 ต่อมาเป็นคอลเลกชันหมีพู มีทั้งหมด 3 ลายนะคะ ก็จะมีคลิปบอร์ดอย่างนี้ เป็นคลิปบอร์ดแบบนี้ แล้วก็เป็นตัวหนีบแบบนี้นี่หนีบได้ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ น่ารักมากเลยอะ น้องภูแบร์ ภูแบร์ชอบกินน้ำผึ้ง นี่น่ารัก สีแดง ต่อมาก็เป็นสีเหลือง สีเหลืองก็จะเป็นหมีพูกับทิกเกอร์ อันนี้ก็เป็นตัวหนีบเหมือนกันนะคะ นี่ด้านหลังเป็นลายแบบรังผึ้งด้วย ส่วนอันนี้น่ารัก มีหมีพ้องเพื่อนมาครบเลย มีอียอ มีพิกเกต มีทิกเกอร์ มีหมีพูนะคะ น่ารักมากเลย ข้างบนเป็นสายรุ้ง นี่เป็นตัวหนีบเหมือนกัน น่ารักมากนะคะ ต่อมา อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้จะราคา 35 บาทนะคะ หมีพู 35 บาททั้งหมดเลย แล้วก็มาเป็นอันนี้ก็จะมีลายโดเรมอนนะคะ อันนี้ก็จะเก๋มากๆเลย ก็คือจะมีทั้งหมดเหมือน2แพ็คอะอันนี้มี 70 ชีทนะคะ 70 แผ่น นี่ก็จะแบบด้านหน้าก็จะเป็นโดเรมอนแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมี2ลาย มีเป็น layer น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่พูแบร์กับพิกเลตสีชมพูน่ารักมาก หุย cute อ่ะ ดูสิ นี่กระดาษโน้ตนะคะ น่ารักมากๆเลย ด้านในเป็นแบบนี้ อุ้ยเป็นสายรุ้ง มีเมฆ cute อ่ะ อันนี้ชอบ น่ารักมากนะคะ อันนี้ 70 แผ่นเหมือนกัน 70 แผ่นหมดเลย อันนี้ซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่านะคะ ใครเป็นสาวกซินเดอเรลล่านะคะ ต้องจัดอีกแล้วค่ะ อุ้ยมีเจ้าหญิงเบลด้วย จานเจ้าหญิงเบลอยู่ข้างใน น่ารักมากเลยเป็นหัวใจนะคะ กระดาษโน้ตสวยงาม อันนี้เรื่องอะไร อันนี้มะปรางไม่รู้จักอ่ะ แต่ว่าเป็นลายที่น่ารักนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้คือแบบว่ามีเส้นด้วยนะ มีเส้นปะให้เราเขียนได้ด้วยและอันนี้ก็แบบเรียบๆนะคะ ใครชอบจดๆอะไรอย่างเงี้ย เน้นจดก็ตัวนี้เลย พื้นที่เยอะ แล้วก็ลายน่ารักสีหวานมากๆนะคะ โอ้ย น่ารักทุกแบบเลยเนี่ย อ่ะ อันนี้ราคา 39 บาทนะคะ โอ้ย คุ้มมากเลย อันนี้ โอเคค่ะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มะปรางนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆมะปรางก่อนใครนะคะ แล้วถ้าใครยังดูไม่จุใจแล้วก็กดคลิปอื่นๆของมะปรางได้เลย เตรียมไว้เพียบคลิกเลย